ครั้งนี้เราสองคนออกเดินทางท่องเที่ยวตามเส้นทางโครงการระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติบนบกจากบางปะกงไปโรงไฟฟ้าพระนครใต้กันต่อค่ะ เพราะยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกหลายแห่งที่รอให้เราสองคนได้ไปเยือนไปสัมผัสและเรียนรู้อย่างลึกซึ้ง
เราสองคนจะพาทุกท่านมาเปิดมุมมองการท่องเที่ยวในแบบฉบับของ Happy Journey เที่ยวสุขใจไปกับปตท.
ที่สำคัญเราทั้งสองคนจะพาไปเยือนชุมชนเล็กๆที่มีหัวใจแห่งการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกันที่ชุมชนบ้านคลองด่านปากอ่าวจังหวัดสมุทรปราการค่ะเช้านี้เราสองคนตั้งใจจะมาสูดอากาศยามเช้าและสัมผัสแสงแรกของวันกันที่ริมทะเลค่ะแต่จะเป็นการสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ไม่เหมือนใครแน่นอน
เพราะเรายืนอยู่กลางทะเลกันนั่นเอง
เย้บริเวณนี้คือซีวอล์กหรือสะพานกระจกเดินลงทะเลแห่งแรกของประเทศไทยที่ตั้งอยู่ภายในวัดหงส์ทองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะเดิมทีแล้วบริเวณนี้เนี่ยมันเป็นพื้นดินนะคะทุกคนแต่ว่าด้วยการกัดเซาะของทะเลในทุกๆปีเนี่ยมันทำให้พื้นดินที่เราสองคนยืนอยู่เนี่ยได้หายไปจนทำให้โบสถ์แล้วก็เจดีย์มันตั้งอยู่กลางทะเลนั่นเองค่ะ
พิงลองก้มดูข้างล่างสิ เหมือนเราลอยอยู่บนทะเลเลย
ใช่แล้วพี่ก๊อตแต่ทุกคนที่นี่เนี่ยเขามีความปลอดภัยนะคะเพราะว่าเขาใช้กระจกนิรภัยถึง3ชั้นเลยแล้วก็รองรับน้ำหนักได้ถึง200คนกันเลยทีเดียวค่ะนอกจากซีวอล์กแล้วเนี่ยใครที่ได้มาเที่ยวที่นี่ก็ต้องห้ามพลาดกับการเข้าไปชมความงดงามภายในเจดีย์สีทองกลางน้ำรวมถึงโบสถ์กลางน้ำด้วยรับรองว่าสวยไม่แพ้กับวิวข้างนอกเลยค่ะ
ทุกคนนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ก๊อตได้มาขึ้นลิฟต์กระจกกลางทะเล ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่น่ามาลองมากเลยครับ เพราะเราจะได้เห็นวิวทะเลสวยๆ พร้อมกับความสูงที่ขึ้นอย่างช้าๆ
ใช่แล้วค่ะและนี่ก็คืออาคารกตัญญูนะคะซึ่งสูงถึง12ชั้นเลยค่ะโดยเราจะสามารถมองเห็นวิวของอ่าวไทยได้360องศาเลยค่ะแล้ววันไหนที่ฟ้าเปิดนะคะเรายังจะมองเห็นเขาสามมุกแล้วก็เกาะสีชังของจังหวัดชลบุรีได้ด้วยค่ะวันนี้ก็เห็นนะคะแต่เอาดีๆนะแค่ขึ้นมาก็คุ้มแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าวิวมันสวยมากเลยพี่กรณ์คะพิงเริ่มหิวอีกแล้วอ่ะมีอะไรเด็ดๆให้พิงอิ่มท้องบ้างไหมคะ
มีแน่นอนเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาพิงค์ไปตลาดน้ำปีกกาหลวงพ่อปานองค์ใหญ่ ซึ่งที่ตลาดเนี่ยจะมีทั้งอาหารอร่อยๆ แล้วก็กิจกรรมพื้นบ้านที่พิงค์น่าจะไม่เคยเห็นมาก่อน อย่าว่าแต่พิงค์เลย พี่ก็น่าจะไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกัน
อ่ะแล้วเราจะรออะไรกันอยู่ไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดน้ำปีกาหลวงพ่อปานองค์ใหญ่กันแล้วนะคะ ซึ่งตลาดน้ำปีกาเนี่ยตั้งอยู่ในวัดปานประสิทธารามของตำบลคลองด่านค่ะ ตอนนี้พี่ก๊อตเข้าไปหาของอร่อยกันก่อนหน้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับตลาดน้ำปีกกาหลวงพ่อปานองค์ใหญ่ จะเปิดให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชม และสัมผัสความเป็นวิถีชุมชนของผู้คนริมน้ำแห่งนี้ เฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้น อาหารการกินที่เห็นอยู่ก็จะเป็นลุงป้าน้าอาคนในชุมชนทำมาขาย ถือเป็นการช่วยสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอีกทางหนึ่งด้วยครับ
ที่นี่ยังมีการละเล่นพื้นบ้านที่หาดูยาก อย่างการชกมวยทะเลไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมได้เชียร์กันด้วยค่ะ จะมีเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ บอกได้คำเดียวว่าหากใครได้แวะมาเที่ยวที่จังหวัดสมุทรปราการแล้วเนี่ย ต้องแวะมาช็อปชิมชมที่ตลาดน้ำปีกกา หลวงพ่อปานองค์ใหญ่กันด้วยนะคะ
มาเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการทั้งทีเราเนี่ยต้องมาแวะสักการะพระเกจิอาจารย์ดังอย่างหลวงพ่อปาน วัดมงคลโทธาวาสหรือวัดบางเหี้ย โดยท่านเนี่ยจะดังในส่วนของพุทธคุณในเรื่องเมตตา แคล้วคลาด คงกระพันชาตรีและมหาอำนาจ โดยวัตถุมงคลดังของท่านเนี่ยคือเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน
เดี๋ยวตามเราสองคนเข้าไปดูกันดีกว่านะคะ ว่ามาที่นี่แล้วต้องสักการะบูชาอะไรบ้างไปกันค่ะ
ใครที่มาวัดมงคลโคทาวาสต้องห้ามพลาดกับการมากราบสักการะขอพร องค์จำลองเก่าแก่หลวงพ่อปาน บริเวณด้านในวิหารหลวงพ่อปานแห่งนี้ ทั้งยังได้ชมความงดงามของภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในวิหารอีกด้วย
นอกจากนี้ที่นี่ยังมีพระอุโบสถพญาเสือที่หลายคนนิยมมาลอดโบสถ์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต เชื่อว่าจะรอดพ้นจากภัยอันตรายใดๆค่ะ
พิงค์เดี๋ยวก่อนไปกินข้าวเดี๋ยวพี่ขอแวะชาร์จไฟแถวๆนี้ก่อน
ได้ค่ะ
แล้วพี่กอดรู้ได้ไงอะคะ
เนี่ยก็เราเปิดตัวแอป EV Station Plus เนี่ยก็จะรู้ว่าเอ๊ะแถวๆเราเนี่ยมันมีที่จุดชาร์จไฟหรือเปล่า
อันนี้คือมันดูได้ทั่วประเทศเลยปะคะ
ใช่ใช่มันจะบอกทั่วประเทศเลยว่าเนี่ยตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วก็มีจุดชาร์จไฟอยู่ตรงไหน
แล้ววิธีชาร์จมันทำยังไงอะคะ
ก็เดี๋ยวพี่ลงไปโชว์ข้างล่างดีกว่าว่าชาร์จยังไง
อืม
เนี่ยก็วิธีการชาร์จนะก็ง่ายๆเลยพิงค์มันจะมีถ้าสมมุติเรา manage เนี่ยเราก็สามารถจองล่วงหน้ามาก่อนได้ว่าเราอยากจะชาร์จกี่โมงเราจะถึงสถานีกี่โมงหรือว่าถ้าเป็นแบบเราเนี่ยเราไม่ได้จองมาก่อนเนาะ
อืม
เราก็จะสามารถสแกนได้เลยก็เนี่ยก็สแกนตรง
อ๋อ
QR code ตรงแท่นชาร์จ
อ๋อถ้ามีที่จอดก็เข้ามาได้เลย
แล้วเราก็แค่ ใช่เราก็แค่หยิบตัวสายชาร์จเนี่ยเสียบกับรถแล้วก็สามารถกดชาร์จได้เลยเนี่ยก็ง่ายๆแค่นี้เอง
อ๋อ อ๋อเออพอมีแอป EV Station Plus มันก็สะดวกเนาะเอาจริงๆแบบมันสะดวกแบบว่าไม่ยุ่งยากเหมือนที่คิดไว้เลยอะ
ใช่ อืม เนี่ยแล้วก็เส้นทางที่เราจะท่องเที่ยวกันตามแนวโครงการระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติบนบกจากบางปะกงไปโรงไฟฟ้าพระนครใต้เนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะส่งก๊าซธรรมชาติให้กับโรงไฟฟ้าแล้วก็นำไฟฟ้าเนี่ยมาให้เราชาร์จรถ EV อีกด้วยนะ
อ๋อดีจังเลยอะ
ที่นี่คือหนึ่งในร้านลับที่มาตำบลคลองด่านจะต้องมาลองทานสักครั้งครับกับร้านครัวสมอไม้
บรรยากาศติดริมทะเลด้วยนะคะ ว่าแต่มาที่ร้านครัวสมอไม้เนี่ยต้องสั่งอะไรบ้างคะคุณลุงนิด
ถ้าเปิดที่นี่นะครับลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะสั่งพวกข้าวคลุกกุ้งแห้ง แกงส้มมะลุมกับกุ้งแล้วก็พวก ฉลามผัดพริกแห้ง
ฉลามด้วย
นะครับ ใช่มีฉลามด้วยแล้วก็น้ำพริกไข่ปู แล้วก็หมึกน้ำดำ
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติทาง ผู้ชมอยากจะมาทานที่ครัวสมอไม้นี่จะต้องเดินทางมายังไงครับหรือว่า
โอ้ที่นี่อยู่ที่ตำบลคลองด่านนะฮะ หรือเรียกง่ายๆคือเขาเรียกบางเฮียสงสัยพวกเราจะหิวกันแล้วมั้ง
ใช่ค่ะ
นะอย่างนั้นเดี๋ยวลุงจะไปเตรียมอาหารไว้ให้เลยนะ
<laughs> ได้เลยค่
ได้เลยครับ
นะ
ะ
ก็คอยที่นี่ก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะรอชิมเลยค่ะ
โอ้โฮอาหารน่าทานมากเลยพี่ก๊อตทานเลยได้ไหมคะรอไม่ไหวแล้ว
ทานเลยกินให้อิ่มเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะพาไปทำกิจกรรมในชุมชนกับพี่ขวัญเมืองต้องใช้แรงอีกเยอะเลย
ได้เลย
ที่นี่จะเป็นการปิดทริปท่องเที่ยว Happy Journey by PTT เที่ยวสุขใจไปกับปตท.ที่ชุมชนบ้านคลองด่านปากอ่าว โดยวันนี้เราจะมีพี่ขวัญเมือง ผู้เป็นผู้นำในการอนุรักษ์ ชุมชนบ้านคลองด่านปากอ่าว พาเราไปทำกิจกรรมกันครับ
ตอนนี้พิงพร้อมมากเลยพี่ก๊อตเพราะเมื่อกี้ไปเติมพลังมาเรียบร้อยแล้ว
งั้นเราไปหาพี่ขวัญเมืองกันเลย สวัสดีครับพี่ขวัญเมือง
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมพาแรงงานมาเพิ่ม1อัตราครับ
อ๋อดีเลยครับดีเลยครับ
สวัสดีค่ะ กำลังหารายได้เสริมพอดี
ได้เลยครับทางนั้น
แล้วทำไมที่นี่ถึงเป็นแหล่งทำกะปิอะคะ
อ๋อคือที่นี่นะครับเป็นแหล่งที่มีเคยข้าวสารเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นเคยที่มีคุณสมบัติเนี่ยเหมาะแก่การทำกะปิเป็นอย่างยิ่ง
งั้นเดี๋ยวอยากให้พี่ขวัญเมืองช่วยพาเรา อัดกะปิ
ได้เลยครับเดี๋ยวเรามาอัดกะปิใส่กระปุกกันเนอะเพื่อส่งขายนะ
ได้ค่ะ
นี่เลยนะครับอย่างนี้นะเราหยิบมาเป็นก้อนเล็กๆก้อนเล็กๆเราใช้นิ้วโป้งเรานะ
หยิบตามได้เลย ก้อนเล็ก
อย่างนี้นี่ อัดให้แน่นๆเลยอย่าให้มีฟองอากาศนะ ถ้ามีฟองอากาศเดี๋ยวกะปิเราจะมีปัญหาทีหลังถ้าเราเก็บนานนะ
แล้วเอกลักษณ์ของกะปิที่นี่เป็นยังไงครับพี่ขวัญเมือง
เอกลักษณ์กะปิของที่นี่นะครับก็คือว่าคือหนึ่ง กะปิของเราเนี่ย สีจะสวยมากนี่คือความโดดเด่น ครับ อันที่สองคือกลิ่
กลิ่น
นจะหอมมาก แล้วอันที่สามนะครับก็คือไม่เค็มแบรนด์ของเราก็คือแบรนด์ตากุ้งแดง
ตากุ้ง
คือแบรน
ๆตากุ้งแดง
แดง
ด์นี้
เป็นกะปิตากุ้งแดงกะปิของด่าน
กะปิคลองด่านตากุ้งแดงนะครับนี่ตามนี้เลย
อ่ากุ้งสีแดง
นะครับ กุ้งสีแดงแล้วก็เราได้เป็นสินค้าโอท็อป5ดาวด้วย
โอท็อป5ดาว
นะครับ
พี่ขวัญเมืองจะพาเราไป ทำกิจกรรมอะไรต่อไหมครับ
อ๋อนอกจากเราทำกะปิแล้วนะครับคือเราก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกนะครับเป็นกิจกรรมล่องเรือชมป่าชายเลนบริเวณชุมชนของเราการไปดูป่าชายเลนหรือไปชมอุโมงค์ต้นไม้นะครับเดี๋ยวทางผมเนี่ยก็คงจะไม่ได้ไปนะครับแต่เดี๋ยวจะมีน้องไม้นะครับเดี๋ยวน้องไม้จะพาทุกคนนะครับไปดูอุโมงค์ป่าชายเลนกัน
พิงกำลังเพลินกับกะปิเลยแต่กระปุกที่เหลือให้พิงทำนะคะ
ได้เลยจ้าได้เลยได้เลยนะครับ กะปิ
ครับวันนี้นะครับพี่ไม้จะมาพาน้องก๊อตกับน้องพิงค์นะครับมาชมป่าชายเลนบริเวณคลองตรงนี้เขาเรียกว่าคลองนางหงส์นะครับป่าชายเลนของเราตรงนี้ประกอบไปด้วย ต้นโกงกาง ที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ก็คืออายุของเขาอ่ะ ป่าโกงกางแถวเนี้ยก็อายุประมาณ30ปีถึง40ปีขึ้นไป
บริเวณแถบนี้เรามีอนุรักษ์เพิ่มไหมครับตอนนี้หรือว่าเรามี
ตอนนี้นะครับผมทำโครงการกับ ชาวบ้านของเราก็คือปลูกต้นกล้าโกงกางโครงการของเราก็คือป่าคนปลูกธรรมชาติดูแลเป็นยังไงก็คือว่าเราไปแซมต้นกล้าแล้วก็ต้นกล้าต้นเนี้ยก็จะให้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติถ้าเราไม่ไปทำลายเขา เขาก็จะมาดูแลเรา
พี่ไม้รู้สึกยังไงกับการที่เราได้เป็นคนที่ได้อนุรักษ์ธรรมชาติที่อย่างนี้ค่ะ
อ๋อผมดีใจมากเลยครับที่เป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็เป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในชุมชนเห็นความสำคัญของธรรมชาติถ้าวันหนึ่งถ้าเราไม่เห็นความสำคัญของธรรมชาติธรรมชาติก็จะไม่เห็นความสำคัญของเราถ้าเราไม่อนุรักษ์ เราก็จะไม่มีแหล่งอาหาร
อืม
แล้วก็ไม่มีแหล่งอากาศที่บริสุทธิ์อย่างนี้นะวันนี้
อืม
อากาศมันค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์เพราะพี่อยู่ตรงนี้พี่ยังรักเขาเลย
ครับ
ถ้าเราไม่รักเขาทำลายเขาเนี่ยเราก็ไม่มีแหล่งอาหารไม่มีแหล่งอากาศที่ดีบริสุทธิ์
อืม
<laughs> ก็ขอบคุณน้องๆนะน้องก๊อตน้องพิงค์มากนะครับวันนี้ที่ได้มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติจริงๆแล้วรู้สึกว่าธรรมชาติเนี่ยเข้าไปอยู่ในหัวใจของน้องๆทั้งสองคน <laughs>
ขอบคุณวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ไม้มากๆค่ะที่พาให้พวกหนูได้มาสัมผัสบรรยากาศเนาะได้แบบเข้ามาถึงแก่นของธรรมชาติจริงๆค่ะ
คราวหน้านะครับพิงค์กับก๊อตจะพาทุกท่านไปเปิดมุมมองและประสบการณ์ในรูปแบบ Happy Journey เที่ยวสุขใจไปกับปตท.ที่ไหนขอให้ทุกท่านติดตามชมกันนะครับ
แต่ก่อนกลับขอให้พี่ไม้ช่วยพาไปถ่ายรูปพระอาทิตย์ตรงนี้นิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยครับพระอาทิตย์ที่นี่ตกดินสวยงามมากเลยครับไปกันเลยครับผม
ไปเลยครับ